สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Vios 1.5J ตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เดินเรียบเงียบกริบ เกียร์ออโต้เข้านิ่มทุกเกียร์ แอร์เย็นฉ่ำ ติดฟิล์มใหม่มารอบคันครับ สีสวยหน้าหลังเดิมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ช่วงล่างแน่นหนึบขับดี ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางดีปี ยี่สิบ ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง สี่ บาน เรือนไมล์ขึ้นครบทุกจุด ใช้น้ำมันล้วนเคยติดแก๊สนะครับ คันนี้แต่ถอดออกแล้ว ภายในเบาะเดิมกำมะหยี่สวยสะอาดน่าใช้ ภาษีหมดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า ครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง เอกสารพร้อมโอน ดูรถได้ที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร หรือติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว